ควันหลงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานแถลงข่าวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรปีที่ 132 ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 5-14 พฤศจิกายนศกนี้ ในงานได้นำผลหมากรากไม้ของดีเมืองฉะเชิงเทราเช่นมะม่วง มะพร้าว สับปะรด ผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นต้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดการแสดงที่แสนพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ โดยการสนับสนุนของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เข้าไปทักทายนางรำและนายรำอย่างเป็นกันเอง เป็นชุดการแสดงที่สวยงามมากค่ะ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก็จะป้องกันครับเพราะว่า
ของชนได้อุ่นใจหลวงพ่อคุ้มภัยสดใสจริงเรา ใครได้ทุกข์ก็อย่ามัวเหงาหลวงพ่อปัดเป่าให้หาย เข้ากำแพงแก้วก็อุ่นแล้วใจกาย ที่ร้อนก็คลายได้สุขร่มเย็น ใครลำบากทุกข์ยากลำเค็ญหลวงพ่อเล็งเห็นก็ไม่เว้นปราณี